สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปที่แล้วที่เราเล่น All Star นะครับ เราได้เอาตัวนี้ลงด่านที่ยากที่สุด ไอ ดี เก่านะ เอ้ย ไอ ดี ไอ ดี ไก่ อันนี้เรามา ไอ ดี โหด แล้ว ไอ ดี ไก่เราลงด่านนี้ ด่านสี่ เพราะมันลงด่านห้า ด่านหก ด่านอื่นๆไม่ได้ เพราะยังไม่ผ่านด่านสี่ ก็เลยลงด่านสี่ แล้วเราก็กลับมาเล่นด่านโหด ผมบอกเลยใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมงในการผ่านสองด่านนี้ อันนี้ยังไม่ผ่าน เก็บไว้ทำคลิป ก็ทำคลิปคลิปนี้เนี่ยแหละ เราจะมาผ่านด่านสุดท้ายของจริงกันครับ คลิปที่แล้วนี่ ของปลอม อันนี้ของจริง ไป เริ่มกันเลย เห็นไหมอันนี้เกือบกดผิดอันแล้ว เห็นไหมมันเป็นสีดำๆ สีดำๆคือเรายังไม่เล่น แล้วเราก็ไปเล่นกันเลย Let's go ผมจะไม่มาสอนเล่นนะ คลิปเนี้ยผมแค่มาแบบ ชนะ มาชนะ ไม่ได้มาสอนเล่นนะ คลิปนี้มาชนะ เฉยๆ นะสำหรับใครอยากทำตามก็สามารถทำตามได้ ให้ดูเลเวลสักหน่อย normal ไป เอ็กตีไม่ไหวหรอก ไม่ไหว normal ก็ยังแทบกากเลือดตายเราไม่ต้องไปกลัวมันนะครับ ว่ามันมันจะวิ่งเข้าบ้านเรา เราไม่ต้องไปกลัวครับ เราอย่าไปกลัว ถ้าเรากลัวนะครับ เราจะกลัวครับ ผมอยากให้มีตัวตังวางเนิน ไม่รู้ทำไมอยากให้มีตัวตังวังเนินก็มีอยู่นะ ถ้าใครไม่รู้วิทย์ เทพวิทย์ เป็นตัวตังตัวเนินตัวเดียว
รอเดี๋ยว
แล้วก็ตัวเพิ่มเลือด
ไม่รอรู้ไปก่อนเอาตัวนี้
เพิ่มเลือดป้อมนี่มีวิทย์ตัวเดียววะ หรือว่ามีตัวอื่นอีก ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ
มัน ไม่รู้
เราอย่าไปกลัวครับ เราอย่าไปเหยียบ
ไม่คือใครมา
มีเวลาอีกตั้งเยอะเห็นไหมมันไม่ใกล้เลย เดี๋ยวตั้งไกล อาร์ เจ North ก็ประมาณเท่านี้ เทคนิคการวางตัวเงินของผมก็คือ
นอน
วางแล้วก็อัพหนึ่งขั้น วางแล้วก็อัพหนึ่งขั้น
นอนนั้นนอน
แล้วก็วาง แล้วก็รอเงินแล้วก็อัพหนึ่งขั้น
อืม
ง่ายๆครับ สี่ตัวครับ ทำแบบนี้สี่ตัว บูมานี่จะเอามาหรือไม่เอามาก็ได้ แล้วแต่บุคคล แล้วก็รอเงินยาวๆเลย หรือว่าถ้าเว็บมันขึ้นแล้วใช่ แล้วเงินเราไม่ถึง ก็วางบูมาไป ผมไม่แนะนำให้วางเซเบอร์นะ เพราะเซเบอร์วางสี่ตัวก็พอแล้ว นั่นไง เราต้องเร็วนิดนึง ถ้าเงินไม่ถึงพันสามก็อัพเซเบอร์ไป ไม่ต้องอัพบูมา บูมาวางไว้อย่างนั้นแหละ
เราก็หมด เอา
เว็บหกก็วางไปอีกตัวหนึ่งไป ถามว่าผมรู้ได้ไงก็เพราะเว็บหกอะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ด่านหนึ่งมันก็แบบ
นอน
ยากแล้ว ด่านสอง ด่านสาม ด่านสี่ ด่านห้านี่ยาก ก็เลยรู้ว่ามันต้องวางแน่นอน หกเนี่ยมันยากขึ้นแน่นอน
ยาก
เราปล่อยไปก่อน เราปล่อยไปก่อน เมื่อกี้จะอัพก็ได้นะ แต่มันมึนหัวเมื่อกี้ อัพไม่ทัน ผมรู้ว่าทำไมผมมึนหัว วิ่งวนไปวนมา อยู่กับที่ไม่เป็น แล้วก็ ตามจริงอ่ะ เราต้องวางตัวหนึ่ง
อืม
อัพสักสามขั้นนะครับ
ใช่จริง นะฮะ
แล้วก็รอพันเจ็ดเลยเลย อัพพันเจ็ดเพื่ออะไร มันตีไม่ติดไฟไม่ใช่เหรอ มันช่วยแข็งครับ ช่วยแข็งให้เจนอสยิงได้
ว่า
แล้วมันก็ damage แรงกว่าตีติดไฟ ถึงมันจะไม่ติดไฟแต่มัน ตีแรงกว่า มัวแต่พูดเยอะ โอเค ตามจริงต้องอัพเสร็จตั้งแต่ wave wave แปดนะอันเนี้ย ตัวเนี้ยต้องอัพเสร็จตอน wave แปด
ชอบคนนั่งทำนั่งทำ นี่
อันนี้ก็อัพเสร็จตอน wave เก้า
อยาก
ดูซิว่าจะอัพทันไหม
น้องกู
น่าจะไม่ทัน รับรอง
เออ มันก็เจ้าของ เจ้าของมันไป
แล้วก็เก็บตังค์ยาวๆ เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดครับ เพราะเรามีน้ำแข็งอยู่
น่ารักของเจ้าของก็หมาเจ้าของนะ เสียงเดียวมันเป็นตัวเมีย แต่เป็นตัวผู้ ตัวเมียมันมาเป็นเจ้าของแต่เราไป จับคู่ที่หลังว่า แย่
ไม่ต้องไปกลัวครับว่ามันจะหลุดเข้าป้อมหรือเปล่า ถ้าตัวของเรามีออฟ
อาบน้ำแล้วรู้สึก
บูไอ
รู้สึก
หรือ
แต่
แล้วก็
ไม่ขาว
เวล ประมาณเท่านี้ก็น่าจะไหว สักร้อยยี่สิบ ร้อย
หันกลับบ้าน
ร้อยสิบก็น่าจะไหวแล้ว วางเซเบอร์ไปรัวๆ เงินเหลือครับ มันก็วางเซเดอร์ เซเซเดอร์เฉย เซเบอร์อย่างเงี้ยแหละครับ เราก็อัพไปถึง wave สิบสามพอนะครับ wave สิบสามเหลือเงินไว้สักหน่อยนะ ไม่ต้องอัพเงินหมด ไม่ต้องวางเซเบอร์ละ เอาง่ายๆ คือ อัพแต่บูมาพอ ไม่ต้องวางเซเบอร์ละ อ่า ไม่ต้องวางเซเบอร์แล้วนะ แล้วก็ แผนของผมจะเป็นแผนของ G นอต นะ G นอต
ตัว
เป็นตัวหลัก
อืม อืม
วางไป อย่าค้างนะเว้ย อย่าค้าง อย่าค้าง อัพจีมอสจีนอสให้ตันเลยนะครับ ก่อนจะอัพจีนอสให้เต็มนะครับ ก็วางไปอีกสักหนึ่งตัวเพื่อดัก เดี๋ยวตัวเดียวมันแข็งไม่ทันนะครับ แล้วก็วางเออร์วินไป เดี๋ยวขอวางอีกสักตัวหนึ่งก่อน ดัก ดัก ดักไว้ก่อน เยอะดีกว่าแก้
ตัว
อ่ะ แล้วก็อัพ buff ไป
ผม
เรา buff หนึ่งขั้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยทำ
นี้
buff วน
หนึ่งนาทีแล้วก็
buff วนของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ
ก็
ของ
ส่วน
ของผมก็
ล่าสุดเป็นของจีเกม
อาจจะไม่เหมือน
ตายแล้ว
ช่องบางช่อง ลืม ลืมขายบูมะ แล้วก็วางเออร์วินอีกสักตัว แล้วก็บัฟไป
ของ
เดี๋ยววางหนวดดำด้วย ตรงนี้ วางแค่สองจุดพอนะ ถ้าหนวดดำ ถ้าคุณคิดว่าคุณไหว วางแค่สองตัวพอ วาง first กับวาง last ถ้าคุณคิดไม่ไหว ว่าไม่ไหวก็วางตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ผมคิดว่าผมไม่ไหววะ ผมก็วางอีกตัวหนึ่ง บัฟไป ถึงก็ วางไว้ตรงนี้แล้วกัน
อืม
เกมอาจจะยื้อๆหน่อยนะ เพราะเราจะการันตีเลยว่าบอสตายแน่นอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็วางไป ไม่ต้องอัพนะ รอให้เงินเราเยอะๆก่อนค่อยอัพ ไป ยาวๆ วันนี้เล่นมาห้าชั่วโมง รู้สึกปวดหัวยังไงก็ไม่รู้
ไม่ค่อยอยู่ในกระทรวงเป็นยืน ใช่คือมันเข้าห้องได้
เราไม่ได้เอาไว้ดักตัวแอร์นะ จีนอสอะ เราเอาไว้ดักบอส ดู damage เห็นไหมว่า จีนอสเยอะกว่า cooldown ก็เร็วกว่า เพราะมอนอ่ะมันจะไม่หลุดมาฝั่งนี้เยอะ เห็นไหมมอนมันจะอยู่แค่ตรงเนี้ย มันไม่หลุดมาเลย อยู่ตรงแถวสะพานเนี่ยแหละ ไม่หลุดมาหรอก สบายสบายชิวๆอ่ะขายหนวดดำเลยครับ ถ้าทุกตัวหนืดนะ หนืดหมดละ เราก็ขายเลย หนืดหมดแล้ว แล้วก็ขายไป อัพไปเลย เงินเราเยอะแล้ว แล้วก็วางมาอีกตัวหนึ่งถ้าไอตัวนี้มันไปตีบอสไม่ได้แล้วเราก็ค่อยขาย ไม่ต้องมาเช็คบ่อยนะ เดี๋ยวบัฟไม่ทัน เดี๋ยวบัฟหลุด เอ้า โอ้บัฟผิด โอ้ย หนึ่ง
อืม
อ่ะ buff ครบ buff ได้แล้ว ไม่เป็นไร buff บอสมาห้าม buff หลุดนะทุกคนบอกไว้ก่อน บอสมาห้าม buff หลุดนะเว้ย ถ้า แต่พวกกี้กี้พวกเนี้ยยังพอไหว ยังชิวๆอยู่ถ้าพวกกี้กี้ buff หลุดอะยังชิวๆอยู่ แต่บอสมาห้ามหลุดห้ามหลุด ห้ามหลุดเลยย้ำเลย ย้ำเลยว่าห้ามหลุด เน็ตก็ห้ามหลุดเหมือนกัน ตอนนี้กำลังภาวนาอยู่ เน็ตห้ามหลุด ไม่ใช่เน็ตห้ามหลุดหรอก เนี่ยอยู่ดีๆเดี๋ยวคอมมันก็เด้งออกเพราะคอมมันกาก คนคอมกากต้องใส่พระไว้ที่คอ จะได้กันคอมหลุด
พระลากันขโมย แบบกูห้อยไว้เต็มคอเลยคราวนี้
ผมอยากให้มีพระแบบพระกันคอมหลุดอ่ะเออ ผมจะเอามาสาธุแล้วก็นอนกอดทุกวันเลย
ตอนนี้ชาไม่
น่าจะตีไม่ได้ละ เดี๋ยวอัพก่อน buff ก่อน แล้วก็อัพไปเลย แล้วก็วางแล้ววางไว้หลังเลยนะไอ้ตัวนี้ เพราะเดี๋ยวมันแย่ง damage แล้วก็อัพ max ไปเลย เพราะเงินเราคงไม่ขึ้นแล้ว
พอเห็นพอเห็นคนเหมือนเต็มดูเรื่องผีเต็มหา ถึง character มันจะไม่ใช่แต่ดีไซน์
มา ใกล้จบแล้ว ถ้ามันมาตรงเจนอสน่าจะแบบเลือดยุบเป็นน้ำอ่ะ บอกเลย
เดี๋ยว
ยังยังยังเดินไม่มาถึงเจนอต ถ้ามาถึงนะ เอ็งพังตายแน่ เลือดกระอักตายอ่ะ ไหนใกล้ถึงเจนอตยัง เจนอต cooldown แค่สี่วินะ อันนี้ cooldown หกวิ เพราะฉะนั้นเจนอต cooldown เร็วอ่ะ แล้วก็ damage แรงกว่า เห็นนะครึ่งละครึ่งละปื๊ดปื๊ดปื๊ด ปื๊ดไหลยาวๆไหลยาวๆไหลไหลไหล ไหลไหล ไหลเลย ไหลวืบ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  อย่างกระสูบน้ำ ไม่ได้ขยับตัว ถ้าเวลสักร้อยเจ็ดสิบน่าจะแบบไหลไหลแรงกว่าเนี่ย เออร์วินร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบห้า โทโรกิร้อยเจ็ดห้า อันนี้ร้อยเจ็ดห้า ผมบอกเลยไหลเป็นน้ำ และ
ไม่ใช่เองตาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบับบับ โอเค ไป จี จี ครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ชนะเท่ากับจบ